สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ช่องเลขมงคล ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็จะมีดวงดาวที่โคจรได้มาตรฐานที่ค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะคะ นั่นก็คือดาวคู่มิตรใหญ่ของชาวลัคนาราศีธนู คือดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภานะ จะโคจรได้มาตรฐานที่เป็นมหาอุจอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะเป็นภพของความสุขสนุกสนานการเริ่มต้นใหม่ และดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็ได้โคจรย้ายออกจากราศีมังกรแล้วนะคะ เข้าไปโคจรอยู่ในภพสหัชชะ แน่นอนค่ะว่านะคะ พอดาวพฤหัสย้าย ชาวลัคนาราศีธนูน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เดินทางบ่อยขึ้นนะคะ หรือการที่คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนกับสังคมมากขึ้น นอกจากนี้แล้วนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ก็จะมีดาวอีกหลายดวงเลย ที่โคจรเปลี่ยนราศี ซึ่งดาวเหล่านั้นจะส่งผลส่งอิทธิพลอย่างไรบ้างกับชาวราศีธนู ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ดังนั้นนะคะ หากท่านใดทราบลัคนา ก็ให้เน้นดูที่ลัคนาเป็นหลักก่อนนะคะ แต่หากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็สามารถที่จะใช้ราศีธนูรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูก่อนนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสก็ได้ย้ายออกจากราศีมังกรแล้วนะ ดังนั้นพอดาวย้ายนะคะ ก็จะมีข้อดีคือในเรื่องของความเครียด ความกังวล ความวิตกเกี่ยวกับการเงินนะคะ ความคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับภาระหรือว่าปัญหาทางการเงินนะคะ ในช่วงนี้นะ น่าจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อีกอย่างเลยก็คือพอดาวพฤหัสย้ายออกก็จะทำให้ดาวประจำตัวของเรามีกำลังมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าพอพฤหัสอยู่ในมังกรเขาได้มาตรฐานที่เป็นนิจนะคะ ก็ทำให้ดาวไม่ค่อยมีกำลังดาวไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะ พอย้ายออกก็ทำให้คนธนูนะ คุณก็จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้น สภาวะของความเครียดความกดดันที่มันรุมเร้าอยู่จะน้อยลงไป เพราะว่าเราจะไม่มีดาวเสาร์มากุมดาวประจำตัวของเรานะคะ และเมื่อดาวพฤหัสย้ายเป็นสามนะคะ โยกหน้ากับลัคนา ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนธนูเองนะ จะได้ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับสังคม การที่คุณมีโอกาสที่จะ ได้เจอกับกัลยาณมิตรนะเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆนะคะจะเป็นช่วงที่ตัวคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะยกระดับฐานะให้ดีขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายทั้งในเรื่องของยวดยานพาหนะนะคะ ที่อยู่อาศัยนะคะได้ย้ายบ้านได้เปลี่ยนรถใหม่นะคะหรือการที่คุณจะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่เข้ามานะคะ ส่วนจุดที่โดดเด่นมากๆประจำเดือนเมษายนก็คือในช่วงวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปนะดาวอาทิตย์นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนศุภะจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษนะคะ และได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุจนะคะเรียกว่าดาวคู่มิตรของเรามีกำลังแล้วก็ยังส่งกระแสถึงดาวประจำตัวของเราด้วยนะคะก็จะส่งอิทธิพลส่งผลดีนะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงนะการเป็นที่ยอมรับนับถือนะคะแล้วก็ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะคะการเริ่มต้นทำอะไรก็ตามในช่วงนี้เรียกว่าจะสร้างความมั่นคงให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้ในอนาคตนะคะเอาล่ะค่ะก็ต้องบอกเลยนะว่าเดือนเมษายนน่าจะเป็นเดือนที่ดีมากๆของคนธนู เป็นเดือนที่เหมาะกับการเริ่มต้นลงมือทำหรือว่าการที่เราจะทำธุรกิจต่างๆเพราะว่าดาวการงานของเรานะคะนั่นก็คือดาวพุธจะมาโคจรกุมกับดาวลาภะและดาวศุภะนะคะดังนั้นการทำงานก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามามากขึ้นนะคะหรือการที่จะได้ไปเจอสังคมใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้ก็ได้คนธนูนะคะเมษายนเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องที่เกี่ยวกับการประสานงานการเป็นนายหน้าการเซ็นสัญญาการขอเครดิตสินเชื่อนะคะหรือการที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะคะในส่วนคนค้าขายทำธุรกิจจะเป็นช่วงที่ดีสำหรับธุรกิจของคุณนะคะเหมาะกับการที่จะได้เปิดตัวเปิดสินค้าใหม่ๆนะคะเป็นช่วงที่ธุรกิจของเราเริ่มที่จะเดินหน้าได้อีกครั้งอีกรอบนะคะหลังจากที่ซบเซามาสักพักใหญ่ๆดังนั้นโดยภาพรวมนะคะการงานเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแต่ก็ต้องพยายามกอบโกยให้เยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าปัญหาติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยจะกลับเข้ามาย้อนวนกลับมาในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเงินสินทรัพย์โชคลาภนะคะนอกจากงานจะดีแล้วนะคะโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนู เดือนเมษายนก็อยู่ในจุดที่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวหลายๆดวงแล้วก็เป็นดาวที่ให้คุณด้วยนะคะ เขามาโคจรอยู่ในภพปุตตะ ซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวกับความสุขความสำเร็จการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรวมถึงความรักด้วยนะคะ ก็ทำให้คนลัคนาราศีธนูค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ เพราะในภพปุตตะของเรามีทั้งดาวลาภะมีทั้งดาวศุภะโคจรสถิตอยู่ก็ก็จะส่งผลให้คุณมีโอกาสดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามา มีเกณฑ์จะได้เงินจากการเซ็นสัญญา การขอเครดิตสินเชื่อ มีโอกาสได้รับโชคใหญ่นะคะ ได้ลาภจากที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะได้ลาภเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ก็ได้ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อาจจะต้องลองมองหาเลขที่เกี่ยวกับบ้านกับรถไปลองซื้อลองเสี่ยงได้นะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เมษายนนี้พระเกศได้ย้ายราศีนะคะ มาสถิตโคจรอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีธนูพระเกศในลาภะเขาเรียกว่าดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ เป็นช่วงที่ไหว้พระขอพรมีเกณฑ์สมหวังนะคะ ดังนั้นหากในท่านใดที่อาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะไปในบริเวณที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือไปในบริเวณที่มีพญานาคลานพญานาคอะไรแบบนี้นะคะ และตัวของคุณเองก็มีโอกาสในเรื่องของการได้ไปกราบไหว้ขอพร ก็อย่าลืมแวะซื้อสลากกินแบ่งนะ ติดไม้ติดมือกลับมา ก็มีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะ ได้รับทั้งโชครับทั้งทรัพย์กลับมาด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ โดยรวมแล้วในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนเมษายนนี้เรียกว่าคุณยังหาเงินได้เรื่อยๆนะคะ มีช่องทางใหม่ๆที่เงินจะเข้ามาในกระเป๋าแล้วก็ไม่ได้ลำบากในเรื่องของการเงินมากนัก เพียงแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าในเดือนนี้ด้วยความที่เป็นหน้าเทศกาลนะคะ มีวันหยุดเยอะ มีเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยวเยอะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงตามมาเหมือนกันเนาะ ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ดาวศุกร์โคจรไม่เสียนะคะ ถึงแม้จะได้มาตรฐานที่เป็นประก็น่าจะไม่เสียหายเท่าไหร่ แล้วก็ยังโคจรร่วมกับดาวปัตตานีดาวคู่ครองของเราด้วย เรียกว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีธนูเมษายน ความรักอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วง น่าจะเป็นเดือนที่ความรักของคุณอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดี คนโสดก็มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบรักแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะในช่วงหลังวันสงกรานต์เป็นต้นไปนะคะ แต่ในคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนอยากจะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ตรงนี้นะ แต่สุดท้ายก็ตัดใจไม่ได้ เรียกว่ากลับมา move on เป็นวงกลมใหม่นะคะ ถึงแม้ว่าลึกๆอยากจะเลิกนะคะ แต่จะให้ตัดใจให้ขาดจริงๆ คนธนูทำไม่ได้เลยนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ และในส่วนที่ต้องระมัดระวังประจำเดือน นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ ใครที่ต้องเดินทางไกลก็อาจจะต้องเช็คสภาพเครื่องยนต์ให้ดีก่อนออกเดินทางนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ ระวังในเรื่องของความใจร้อน การที่เราอาจจะมีปากเสียงกับคนรอบข้าง หรืออาจจะไปถูกของแหลมมีคม ทำให้เกิดบาดแผลเจ็บตัวกันด้วยนะคะ และส่วนวันที่ต้องระวังการบาดเจ็บเจ็บตัวหรือมีเรื่องที่ไม่สบายใจเข้ามา ประจำเดือนเมษายนนี้ก็จะได้แก่วันที่หนึ่ง สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ หากท่านใดนะคะ ที่ให้เกียรติสละเวลานะ กดไลค์กดแชร์ หรือว่าช่วยกดติดตามแล้วก็รับชมผลงานของเรามาโดยตลอด ทางแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ